สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน SolidWorks นะครับในตอนที่ 6 นะครับ ก็จะมาเขียนท่อนะครับเหมือนกับตอนที่ 5 นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับตอนที่ 6 กับตอนที่ 5 ก็คือชิ้นนี้นะครับตอนที่ 6 นะครับจะเอียง 45 องศานะครับ ทีนี้ผม ย้อนมาให้ดูตอนที่ 5 นิดหนึ่งนะครับ ตอนที่ 5 นะครับ ชิ้นที่เป็นแนวตั้งเนี่ยนะครับจะมาตั้งฉากกับชิ้นที่นะครับวางในท่าราบนะครับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่แตกต่างนะครับระหว่างตอนที่ 5 กับตอนที่ 6 เดี๋ยวนะครับเราจะมาเริ่มนะครับทำการเขียนนะครับโดยการนะครับมาที่ New Document นะครับเราจะเขียนในส่วนของ Part นะครับนักศึกษาครับ จากนั้นโอเค นะครับผมจะเริ่มสเก็ต นะครับที่ตำแหน่ง Front Plane เหมือนเดิมนะครับมาที่ Sketch ใช้คำสั่ง Circle นะครับเริ่มคลิกที่จุด Origin นะครับ Diameter นะครับ 25 เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับตอนที่ 5 นะครับ ชิ้นแรก นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง offset นะครับใช้คำสั่ง offset นะครับ วงกลมขอบใน 2 มิลลิเมตรนะครับผมแก้ตัวเลขนะครับที่ default เป็น 10 เนี่ยนะครับเป็น 2 นะครับจากนั้นผมก็มาคลิกที่เป็น พื้นที่ผิวที่เป็นสีเทานะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะ offset นะครับเส้นนะครับที่เราเขียนนะครับขึ้นมาวงกลมแรก diameter 25 เนี่ยนะครับ offset วงกลมนี้นะครับเข้ามา 2 มิลลิเมตร นะครับจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมนะครับ ผมกด Ctrl 7 นะครับเพื่อให้เห็นเป็น isometric view นะครับ ผมมาที่ feature แล้วก็ extrude นะครับชิ้นนี้นะครับเราให้ความยาวเป็น 200 นะครับ ผมพิมพ์ 200 แล้วกด enter นะครับ 2 ครั้งนะครับเราก็จะได้นะครับท่อที่เป็น นะครับวงกลมกลวงนะครับ ความยาว 200 นะครับ diameter นอก นะครับ diameter นอก 25 นะครับมีความหนานะครับ 2 มิลลิเมตรส่วน diameter ในก็ diameter 21 นะครับ ทีนี้นะครับเราจะ มาทำการเขียน นะครับชิ้นที่ 2 ที่เอียง 45 องศา นะครับผมจะต้องทำการ offset ระนาบ นะครับ ระนาบ front plane นะครับผมเลือกที่ระนาบ front plane นะครับจากนั้นนะครับมาที่ feature นะครับมาที่ reference geometry แล้วมาเลือกที่สามเหลี่ยมเล็กๆนี้นะครับ มาที่ plane นะครับ ทีนี้นะครับในการ offset เนี่ยนะครับ เราจะกำหนดขนาดเป็นเท่าไหร่ดีระยะนะครับ ผมใส่เป็น 80 แล้วกันครับ 80 แล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่เครื่องหมายถูก นะครับ เราก็จะได้ระนาบ นะครับเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นระนาบที่1นะครับก็คือ plane ที่ 1 นั่นแหละครับ ทีนี้ผมจะมาใส่นะครับ ผมจะมาใส่ center line หรือ axis ให้กับ plane ที่1นะครับ โดยวิธีการไปที่ feature เหมือนเดิมครับ มาที่ reference geometry นะครับ จากนั้นมาเลือกที่ axis นะครับ ตำแหน่ง selection เนี่ยนะครับ เราจะเลือกที่ตำแหน่งนี้นะครับ to plane นะครับ to plane นะครับ แล้วก็ นักศึกษาจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งเมาส์ผมอยู่ครับ ให้นักศึกษาเลือกคลิกเลือกตำแหน่งนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับ การเลือกต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาเลือกที่ top plane กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เราจะเลือกที่ top plane กับ plane ที่1นะครับ ให้นักศึกษากด Ctrl ค้างไว้ นะครับ ในส่วนของ selection เนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้น plane ที่ 1 กับ top plane นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ axis โผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับ แกนนี้ก็เป็นแกนหมุนของ plane ที่1นะครับ เราจะให้ plane ที่1เนี่ยนะครับหมุนตามแกนนี้ 45 องศา นะครับ อันนี้เราคลิกเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราได้นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็ เป็น axis นะครับ โอเค ถัดไปเลยนะครับ ผมมาที่ feature นะครับ แล้วก็ มาที่เดิมนะครับ reference geometry มาที่ plane จากนั้นผมเลือกอันไหนต่อนะครับ ผมเลือกที่ axis นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วมาเลือกที่ plane ที่1นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เลือก axis แล้วก็นะครับเลือก axis แล้วก็เลือก plane ที่1นะครับ จะปรากฏแบบนี้ นะครับ ต่อมาเรามาแก้ไข นะครับ แก้ไข ขนาด นะครับ ขนาดของมุมนะครับ ที่เราจะให้ ระนาบของเราเนี่ยที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ เป็นระนาบที่เอียง นะครับส่วนระนาบที่ 1 หรือ plane ที่1เนี่ยนะครับเขาจะเป็นระนาบที่มันตั้งฉากนะครับ เพราะว่าเรา offset มาจาก front plane นะครับ ทีนี้ ระนาบที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะเอียง 45 นะครับ ถ้า เราต้องการเอียงมุมไหนเราก็ต้องพิมพ์มุมนั้นนะครับ ผมทดลองดู 25 นะครับ ผมพิมพ์ 25 แล้วกด enter นักศึกษาจะเห็นตำแหน่งที่นะครับเขาจะโชว์เป็นระนาบ draft เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ก็จะขยับตามตัวเลขที่เราคีย์ลงไปนะครับ ผมแก้ไขไปที่เดิมนะครับ 45 แล้วกด enter นะครับนักศึกษาครับ ทีนี้ มีตำแหน่งไหนที่เพิ่มเติมนะครับ Flip to offset offset ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือพลิกนะครับ พลิกไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานะครับ นักศึกษาลองทดลองเลือกดูก็ได้ครับ ผมติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ เขาก็จะเอียงมาทางซ้ายมือ นะครับ ถ้าผมเลือก checkbox นี้นะครับ ก็จะเอียงมาทางขวามือ นะครับ เราให้เอียงไปทางขวามือแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ offset นะครับระนาบนี้ ขึ้นมาเพื่อทำการสเก็ตนะครับ โอเคครับ ได้ตามนี้แล้วก็ คลิกเครื่องหมายถูกเลยครับเราก็จะได้ระนาบ เพิ่มขึ้นมาอีกระนาบหนึ่งเป็น plane ที่2นะครับ จากนั้นนะครับเราจะ offset plane ที่2เนี่ยนะครับขึ้นมานะครับ โดยวิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะ ไปที่ feature ก่อน หรือเราจะเลือกตำแหน่งนี้ก่อนก็ได้ ผมเลือกตำแหน่งที่เราจะ offset ก่อนก็ได้นะครับ ทดลองดูนะครับผมเลือก plane ที่ 2 1 ครั้งนะครับ จากนั้นผมมาที่ feature นะครับ มาที่สามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยนะครับ reference geometry แล้วมาที่ plane เห็นไหมครับ เขาก็จะ add plane เพิ่มขึ้นมานะครับ ระยะนะครับ ระยะที่ในโปรแกรม default ไว้ตอนนี้ก็คือ 80 นะครับเขาจะจำค่านะครับจำค่าเดิมนะครับที่เราได้ทำการคีย์เอาไว้นะครับ <coughs> ก็จะ default ค่านั้น ทีนี้ผมจะแก้ไขนะครับ ผมจะแก้ไขเป็นเท่าไหร่ดี เอา 120 แล้วกันครับ 120 โอเค120 แล้วกด enter ผมกด Ctrl โอเคนะครับ ผมกด Ctrl 4 ดู นะครับ กด Ctrl 4 นะครับ เราดูวิวได้นะครับ หรือเราจะมาเลือกตำแหน่งนี้ก็ได้ครับ ในการดูวิวนะครับ อย่างเงี้ยครับ เลือกตำแหน่งนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ 120 นะครับ เขาก็จะขยับขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่พอเอา 130 นะครับ ผมทดลองให้เห็นนะครับ เขาก็จะขยับขึ้นไปนะครับ เราคงอยู่ที่ 130 แล้วกันเนาะนะครับ จากนั้นก็ คลิกเครื่องหมายถูก นะครับ เราก็จะเห็นว่า ระนาบของเราเพิ่มขึ้นมาเป็น plane ที่3นะครับ เราจะใช้ plane ที่ 3 ในการสเก็ตวงกลม นะครับ ผมทดลองกด Ctrl 7 ดูนะครับ ให้โมเดลนะครับพลิกเป็น Isometric View นะครับ ผมเลือกสเก็ตที่ plane ที่ 3 โดยวิธีการคลิกเมาส์ซ้าย 1 ครั้งมาที่สเก็ตเห็นไหมครับ จากนั้นเราสเก็ตวงกลมได้เลยนะครับ อันนี้คือ ระนาบที่3นะครับหรือ plane ที่3นะครับ ผมเลือกคำสั่ง Circle นะครับในส่วนของสเก็ตนะครับคำสั่ง Circle จากนั้น ถ้าเรานำนะครับเมาส์มาตำแหน่งกึ่งกลางเนี่ยนะครับของชิ้นงานทรงกระบอกเนี่ยนะครับเขาจะทำการ ดาร์เป็นจุดไข่ปลา นะครับเป็นสีน้ำเงินให้นะครับ เราก็เลือกตำแหน่งนี้ก็ได้ครับ ผมเลือกเลยนะครับ ตำแหน่ง center ของวงกลม เราจะคลิกวางนะครับใน ลักษณะเป็นวงกลม ใหญ่แบบนี้หรือว่าเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ Smart Dimension นะครับไปที่ 25 นะครับ วงกลมเขาก็จะปรับตามตัวเลขที่เรานะครับ คีย์เข้าไป นะครับ จากนั้นเราทำยังไงต่อครับ ลองกด Ctrl 7 ดูก่อนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือระนาบที่เราสเก็ต นะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เราสเก็ตนะครับเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นมาที่ นะครับ feature หรือเราจะทำการกด Escape นะครับให้ออกจากคำสั่ง Smart Dimension ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ feature นะครับ สามารถใช้คำสั่ง Extrude ได้เลยนะครับ Extrude ได้เลยนะครับ ทีนี้ Direction ในการ Extrude เนี่ยนะครับ มันไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาเปลี่ยนตำแหน่งนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่ามีหัวลูกศรสี ดำกับสีเทานะครับนักศึกษาคลิกเมาส์ซ้ายตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะเปลี่ยน direction ให้ นะครับ ทีนี้ตรงตำแหน่ง combo bar ตำแหน่งนี้ครับเขาจะ default เป็น line นะครับ เราก็จะ มา select เป็น up to surface นะครับ ผมมาเลือกที่ up to surface นะครับ จากนั้นเรามาเรียกผิว นะครับที่เราจะ extrude to surface ก็คือผิวขอบนอกนี่แหละครับ นะครับ เราก็จะดาเป็นสีเหลืองให้นะครับ ให้เราเห็นว่าเห็นไหมครับ เขา extrude to surface เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กด enter หรือคลิกเครื่องหมายถูกตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ชิ้นงานทรงกระบอกนะครับที่มาเชื่อมต่อกับ นะครับชิ้นงานที่วางใน ท่าราบนี้นะครับ ชิ้นนี้เอียง 45 องศานะครับถ้าเรา วัด นะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ นะครับเป็น 45 องศา ต่อไปทำยังไงต่อครับ เราก็มาทำการเจาะรูท่อนี้นะครับโดยวิธีการสเก็ตเป็นวงกลมแล้วก็ใช้ Extrude Cut นะครับให้ทะลุไปถึงนะครับท่อที่ วางในแนวระดับนะครับ ผมทำการเลือกผิวนี้เลยนะครับเลือกผิวนี้แล้วก็ มาที่สเก็ตได้เลย นะครับ ใช้คำสั่ง Circle นะครับในส่วนของสเก็ตนะครับสเก็ต วงกลม Diameter นะครับ Smart Dimension เหมือนเดิมนะครับ Diameter เท่าไหร่ครับ21เพราะความหนา2ถูกไหมครับขอบนอก Diameter 5ความหนา2ก็นะครับ Diameter ในก็เป็น21นะครับ เราจะใช้ คลิกที่เครื่องหมายถูกหรือใช้กด Enter ก็ได้นะครับ เราได้วงกลม Diameter 21 มา 1 วงจากนั้นผม Ctrl 7 ดูนะครับให้วาง View Isometric นะครับมันจะได้ ดูนะครับ ได้ทุกมิติ นะครับจากนั้นทำยังไงนะครับสามารถใช้คำสั่ง Extrude Cut ได้เลยนะครับมาที่ Feature นะครับ Extrude Cut เห็นไหมครับ เขาจะจำคำสั่งนะครับ การที่เราใช้คำสั่งเดิมเอาไว้เนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเราใช้ extrude นะครับ ของนะครับชิ้นงานที่เราเขียนชิ้นนี้นะครับเป็น200นะครับเขาจะ default ค่า200เอาไว้นะครับจากนั้นเราสามารถแก้ไขได้เอาเท่าไหร่ดีครับ ตะกี้ช่วงนี้เรา extrude 100เท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้แล้วผมลองให้ขนาดเป็น130แล้วกด enter เห็นไหมครับ ทะลุไหมครับอันนี้ยังไม่ทะลุนะถ้าทะลุต้องนะครับเราต้องเห็น วงกลมสีเหลืองเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งเมาส์ผมนะครับผมจะแก้ไข130เป็น150ละกันเห็นไหมครับ นี่นะครับผมหมุนให้ดู นะครับเอาเป็น140ละกันครับ140นะครับเรามาทำการแก้ไขด้วยกันเลยนะครับ145แล้วกันครับเห็นไหมครับจะอยู่ช่วงนี้พอดีจะผ่านช่วงความหนามานะครับถ้าเป็น150นะครับมันอาจจะมานะครับอาจจะมาคัดตรงตำแหน่งผิวขอบที่เป็นความหนาก็ได้นะครับเดี๋ยวผม เห็นดาบสีเหลืองแล้วนะครับน่าจะโอเคก็ทำการกด Enter 1 ครั้งแล้วก็หรือคลิกเครื่องหมายถูกก็ได้ครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ท่อ นะครับ 2 ชิ้นที่มาเชื่อมต่อกัน นะครับชิ้นที่ 2 จะเชื่อมต่อกับชิ้นที่1เนี่ยนะครับเอียง 45 องศานะครับ ที่นักศึกษาจะเห็นว่านะครับ เขาจะโชว์ระนาบโชว์ axis อยู่นะครับนักศึกษา สามารถ hidden ได้เลยนะครับคลิกซ้ายนะครับเขาจะโผล่เป็นรูปตาเนี่ยเราสามารถคลิกไม่ให้โชว์อย่างนี้ได้นี่นะครับนักศึกษาครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ นะครับโมเดลหรือชิ้นงานตามนี้ เห็นไหมครับอันนี้เป็นตอนที่5นะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับตอนที่5จะตั้งฉากนะครับส่วนตอนที่6จะเอียง 45 องศา โอเคนะครับนักศึกษาลองไปทดลองเขียนดูนะครับ โอเคครับนักศึกษาครับ